ข้ามกาล บทที่หก หนูชื่อพระจันทร์ สิ่งแรกที่พระจันทร์ต้องทำเพื่อให้ตัวเองสามารถอยู่ในสถานที่แห่งนี้ได้อย่างปลอดภัย คือทำให้ทุกคนเชื่อว่าเธอคือแจ่มจันทร์จริงๆ จะได้ไม่ถูกเข้าใจผิดว่าผีเข้าหรือเป็นบ้า ความที่ไม่รู้จักนิสัยใจคอของเด็กน้อยเลยสักอย่าง เด็กสาวเลยตัดสินใจปั้นเรื่องขึ้นมาหลอกคนรอบตัว ไหนๆคนที่นี่ก็มีความเชื่อเรื่องผีสางกันอยู่แล้ว เอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์สักหน่อยจะเป็นไร พระจันทร์บอกกับทุกคนว่าเธอจำอะไรเกี่ยวกับตัวเองแทบไม่ได้เลย จำได้แต่ชื่อว่าแจ่มจันทร์ รู้ว่านี่คือคุณป้าสมใจ นี่คือพี่พุทธจีบ และนี่คือพี่ว่านเท่านั้น สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ อาจจะเป็นเพราะเธอกินขนมของคุณยายคนหนึ่งเข้าไปก็ได้ เด็กสาวแต่งเรื่องว่าหลังจากเธอจมน้ำแล้วหมดสติไป ตื่นขึ้นมาก็อยู่ในบ้านกับยายคนหนึ่งแล้ว ยายใจดีคนนั้นบอกว่าอยากรับเธอเป็นลูก แต่เธอไม่ยอม ร้องไห้งอแงอยากกลับ ยายคนนั้นก็เลยเอาขนมนมเนยให้กิน บอกว่ากินแล้วจะลืมทุกอย่าง แล้วก็ลืมจริงๆเสียด้วย แล้วเอ็งกลับมาได้อย่างไร นางสมใจถามด้วยความสนใจ สีหน้าแววตาฟ้องชัดว่าเชื่อหมดใจเลยทีเดียว หนูเบื่อ ก็เลยแอบยายออกมาวิ่งเล่น แล้วก็ได้ยินเสียงคุณป้าเรียกค่ะ เลยวิ่งตามไป พอฟื้นขึ้นมา ก็กลับมาที่นี่แล้ว โชคดีจริงๆที่เอ็งมันซุกซน ไม่อย่างนั้นคงไม่ได้กลับมา นางสมใจยกมือขึ้นมาขอบคุณคุณพระคุณเจ้า ว่านกับพุทธจีบก็เชื่อเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดโดยไม่แคลงใจเลยสักนิดเดียว พระจันทร์โล่งใจ แต่ก็อดรู้สึกผิดไม่ได้ที่ต้องหลอกลวงคนอื่น เด็กสาวบอกกับตัวเองว่าจะไม่โกหกมากไปกว่านี้แล้ว แต่ก็มีเหตุที่ทำให้ต้องพูดบทซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะข่าวลือเรื่องแจ่มจันทร์ถูกผีพรายลักไปซ่อนดังกระหึ่มไปทั่ววัง เธอเลยต้องเล่าเรื่องแต่งของตัวเองให้คนอื่นๆฟังอีกหลายรอบ ระหว่างนั้นก็พยายามหลอกถามผู้คนไปด้วยว่าใครเป็นใคร ที่นี่คือที่ไหน พระจันทร์ต้องการรู้ทุกอย่างให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม สมัยเด็ก เธอเคยได้ฟังนิทานเกี่ยวกับลาโง่ซ้ำๆ เลยฝังหัวว่า ความไม่รู้จะนำพาตัวเองสู่อันตราย ถ้าอยากอยู่ที่นี่อย่างปลอดภัย ก็ต้องเรียนรู้ผู้คนกับสังคมให้มากที่สุด นอบน้อมกับคนเป็นใหญ่ในที่นั้น จะได้อยู่อย่างสงบ เด็กสาวเก็บข้อมูลอยู่ประมาณสามวัน ก็สรุปคร่าวๆได้ว่า ตัวเองอยู่ในวังของหม่อมเจ้าหญิงแสงแขสุรภาส วังแห่งนี้มีชื่อว่าวังชื่นชีวี แต่เดิมเป็นของเสด็จพระองค์หนึ่ง ซึ่งมีศักดิ์เป็นพระปิตุจฉาของท่านหญิง เสด็จพระองค์นี้มิได้อภิเษกสมรส จึงมอบมรดกจำนวนมหาศาลให้ท่านหญิงแสงแขกับหม่อมเจ้าที่เป็นพระนดาสายตรงอีกสององค์ วังจึงแบ่งโฉนดออกเป็นสามผืน ตามตำแหน่งที่ตั้งตำหนักของหม่อมเจ้าแต่ละองค์ ตำหนักซึ่งเป็นที่ประทับเดิมของเสด็จ กลายเป็นของหม่อมเจ้าแสงแข ตำหนักที่อยู่ติดถนนที่สุด เป็นตำหนักสร้างใหม่ของหม่อมเจ้าทินกร อนุชาองค์รอง ส่วนตำหนักริมน้ำที่เคยเป็นเรือนรับรองแขก กลายเป็นของหม่อมเจ้าทินกฤษ อนุชาองค์เล็ก ความที่เป็นพี่ใหญ่และขณะนี้หม่อมเจ้าชายทั้งสอง ไม่ได้ประทับอยู่ที่วังนี้ สิทธิ์ขาดและอำนาจการตัดสินใจทุกอย่าง จึงเป็นของท่านหญิงโดยชอบธรรม แต่ท่านก็เมตตาเลี้ยงคนเก่าแก่เอาไว้ หรือใครมีลู่ทางที่ดีกว่า ก็ปล่อยให้ออกไป กว่าครึ่ง สมัครใจอยู่ต่อ วังนี้จึงยังคลึกครื้น ไม่เหมือนวังอื่นที่พอเจ้านายสิ้นพระชนม์ ก็กระจัดกระจายกันไปเหมือนยามแพแตก เมื่อรู้ว่าเจ้านายเป็นใครแล้ว ก็ต้องไล่เรียงเรื่องบ่าวไพร่เป็นลำดับต่อไป พระจันทร์นึกโล่งใจที่ตัวเองไม่ได้อยู่ลำดับต่ำสุด เพราะเป็นหลานของนางสมใจ ซึ่งมีฐานะเป็นคนสนิทคนหนึ่งของท่านหญิง แม้ไม่มีตำแหน่งเป็นข้าหลวง แต่ก็เป็นที่นับหน้าถือตาที่สุดในบรรดาบริวารทั้งหลาย สังเกตจากที่ได้อยู่บนเรือน ซึ่งปลูกแยกออกมาต่างหาก และทุกคนพร้อมใจใช้คำว่าคุณนำหน้าชื่อ ส่วนเรื่องของแจ่มจันทร์ พระจันทร์ไม่รู้มากนัก ถามว่านิสัยอย่างไร พวกผู้ใหญ่ก็บอกว่าเป็นเด็กดี มีซนบ้างตามประสา ยิ่งเรื่องผู้ให้กำเนิดยิ่งแล้วใหญ่ นางสมใจเหมือนจะบ่ายเบี่ยงไม่อยากเอ่ยถึง ต้องเก็บเล็กผสมน้อยเอา หลอกถามคนนั้นบ้าง คนนี้บ้าง ถึงรู้ว่าที่จริงแล้ว แจ่มจันทร์กับผู้จีบเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ส่วนว่านนั้นเป็นแค่สาวใช้ธรรมดา ไม่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด ผู้จีบเป็นลูกของน้องชายนางสมใจ บิดามารดาประกอบอาชีพค้าขาย มีฐานะพอสมควร แต่หย่าร้างกันนานแล้ว ตอนนี้ต่างคนต่างก็มีคู่ชีวิตใหม่ นางสมใจจึงเอาตัวมาอยู่ด้วย ทางด้านแจ่มจันทร์ เด็กหญิงเป็นลูกของน้องสาวนางสมใจกับคุณหลวงคนหนึ่ง ซึ่งก็ไม่เคยมาดูดำดูดีลูก ส่วนมารดานั้นไม่ต้องถามถึง เพราะเสียชีวิตไปตั้งแต่เด็กหญิงยังเล็กมาก สรุปแล้วไม่ว่าจะอยู่ในร่างไหน พระจันทร์ก็ยังเป็นกำพร้าอยู่ดี พระจันทร์ลองถามคนที่บ้านนี้ดู ว่าตอนนี้เป็นปีพุทธศักราชเท่าไรแล้ว พอบอกปีมาก็ต้องถอนใจ เพราะอยู่ห่างจากปีที่เคยอยู่ หกสิบกว่าปี เด็กสาวแทบไม่มีความรู้ทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับช่วงเวลานี้เลย ทราบก็แต่ว่าเป็นช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สอง เพิ่งยุติไปได้ สี่ห้า ปี หนำซ้ำยังไม่มั่นใจด้วยว่าที่นี่ใช่มิติเดียวกันกับโลกที่เธอจากมาหรือไม่ เด็กสาวออกอาการวิตกจริตจนนึกรำคาญตัวเอง โชคดีที่ได้ยาขนานเอกมาระงับใจให้สงบ ยาขนานเอกที่ว่าคือพระนามของพระมหากษัตริย์ที่ขึ้นครองราชย์อยู่ในขณะนี้ พระองค์ท่านมีพระนามเดียวกันกับพระมหากษัตริย์ ซึ่งเปรียบเสมือนศูนย์รวมจิตใจในโลกที่เธอจากมาไม่มีผิด ใครจะว่าพระจันทร์ก็ตามใจ ตัวเธอเองรู้ดีที่สุดอยู่แล้วว่ารักเคารพพระองค์ท่านจากใจ ไม่ใช่เสแสร้งทำ ชีวิตของพระจันทร์มีลมหายใจมาได้จนอายุสิบสี่ เพราะความเมตตาของพระองค์ท่าน โรคหัวใจที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิด ต้องใช้เงินรักษาจำนวนมาก เด็กกำพร้าอย่างพระจันทร์คงตายไปนานแล้ว ถ้าไม่ได้เป็นผู้ป่วยในพระบรมราชูปถัมภ์ ตอนเริ่มหายจากอาการป่วย แม่ใหญ่บอกให้พระจันทร์ไหว้ขอบคุณคุณหมอ แต่คุณหมอกลับบอกให้พระจันทร์ขอบคุณพระองค์ท่าน ตอนนั้นพระจันทร์ยังเล็กนัก จำได้แค่ว่าท่านเป็นพระราชาและมีบุญคุณด้วยเท่านั้น กว่าจะรู้ความก็ตอนได้เรียนเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจต่างๆ ทำให้เข้าใจว่าเหตุใดประชาชนชาวไทยจึงรักพระองค์ท่านนัก พระจันทร์ทั้งทึ่งและซาบซึ้งใจกับความเสียสละที่พระองค์ท่านมอบให้ปวงชน ในสายตาของพระจันทร์ไม่มีใครประเสริฐเท่าในหลวงอีกแล้ว พอคิดว่ามีที่พึ่งก็คลายใจและกลับมาเป็นปกติในที่สุด เวลาค่อยๆหมุนไปตามจังหวะของมัน กระนั้นก็ยังรวดเร็วในความรู้สึกของพระจันทร์ เผลออึดใจก็เรียบเดือนแล้วที่เธอใช้ชีวิตอยู่ในวังชื่นชีวี ตอนนี้พระจันทร์ปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ได้แล้ว ความเป็นอยู่ที่นี่เรียบง่ายผิดคาด แทบไม่มีกฎเกณฑ์อะไรยุ่งยากเหมือนอย่างที่กลัวเลย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะพระจันทร์ยังเด็กและเป็นแค่ลูกหลานบริวาร จึงไม่จำเป็นต้องฝึกหัดอะไรมาก ที่นี่ไม่มีความบันเทิงอื่นใดเลย นอกจากวิทยุ พอลองถามถึงหนังสือกับโทรทัศน์ พวกผู้ใหญ่ก็หัวเราะ แล้วบอกว่าของอย่างนั้นมีในร้านกาแฟกับบนตำหนักเท่านั้น เธอเลยไม่มีอะไรทำ นอกจากเที่ยวเล่นไปตามประสาเด็ก ในความเป็นจริง พระจันทร์ไม่ใช่เด็กเล็กแล้ว ทั้งยังไม่คุ้นเคยกับการว่างงาน ความที่อยากทำตัวให้มีประโยชน์บ้าง เลยเที่ยววุ่นวายขอช่วยงานใครต่อใครเข้าไปทั่ว ทุกเช้า พระจันทร์จะตื่นแต่ไก่โห่ ล้างหน้าล้างตาแล้ว ก็จะไปช่วยงานในครัว ทีแรก นางชม้อยซึ่งเป็นแม่ครัวใหญ่ ออกจะรำคาญพระจันทร์อยู่ไม่น้อย แกออกปากไล่อยู่บ่อยไป ว่าให้รีบออกไปอย่ามาเกะกะ แต่พระจันทร์ก็ทำหูทวนลม เราช่วยเป็นลูกมืออย่างทะมัดทะแมง ทั้งยังไม่เคยหยิบอะไรกินก่อนได้รับอนุญาต นางชม้อยเลยเลิกบ่น และยอมรับเธอเป็นส่วนหนึ่งของโรงครัวในที่สุด ช่วยงานในครัวเสร็จแล้ว เธอก็จะไปที่ท่าน้ำกับนางสมใจ เพื่อตักบาตร นางสมใจตักบาตรทุกเช้า ทำกับข้าวเองบ้าง สั่งแม่ครัวทำให้บ้าง แม้แต่วันฝนตก ก็ยังออกไปกางร่มรอ ทั้งยังไปฟังเทศน์ทุกวันพระอีกด้วย พระจันทร์เลยแอบมอบตำแหน่งพุทธศาสนิกชนตัวอย่างให้ เช้าวันนี้นางสมใจเข้าครัวเอง และทำกับข้าวชุดใหญ่ เตรียมเอาไว้ใส่ปิ่นโต พระจันทร์ช่างสังเกตอยู่แล้ว จึงรู้ว่ามีอะไรพิเศษ คุณป้าจะไปวัดหรือคะ ใช่ ไปกับป้านะลูก ไปทำบุญวันเกิดกันหน่อย สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณป้า ขอให้คุณป้ามีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง พระจันทร์รีบอวยพร ใช่วันเกิดป้าซะที่ไหน นางสมใจยิ้มขัน วันเกิดเองต่างหาก พระจันทร์เลยได้รู้ตอนนั้นเองว่าวันเกิดของแจ่มจันทร์คือวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม เด็กสาวแปลกใจอยู่ไม่น้อย ที่ได้รู้ตัวเลขชัดเจนอย่างนี้ สมัยก่อน ถ้าเกิดเป็นลูกชาวนาทั่วไป ส่วนใหญ่ไม่มีใครจำวันเกิดได้หรอก แค่จำเดือนได้ก็เก่งแล้ว นางสมใจไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ แต่จำได้แม่นยำอย่างนี้ แสดงว่าคงรักแจ่มจันทร์มาก เตรียมอาหารเสร็จแล้ว พระจันทร์ก็รีบมาอาบน้ำอาบท่า แต่งตัวด้วยชุดสะอาดสะอ้าน เตรียมพร้อมไปรับบุญ หลวงตาที่เป็นเจ้าอาวาส เห็นว่าวันนี้วันเกิดเด็กน้อย ท่านจึงเทศน์ฉบับย่อ เป็นนิทานเกี่ยวกับความกตัญญูให้ฟัง แล้วแถมเรื่องกรรมดีกรรมชั่วมาให้ด้วย คำสอนในเชิงอุปมาอุปไมยเป็นเรื่องยากที่เด็กแปดขวบจะเข้าใจ แต่เป็นเรื่องง่ายสำหรับเด็กอายุสิบสี่ พระจันทร์ฟังแล้วก็ต้องย้อนกลับมาถามตัวเองอย่างหดหู่ ว่าทำกรรมอะไรเอาไว้หนอ ถึงต้องมาพรากจากคนที่รัก โดยไม่มีโอกาสได้ล่ำลากันแม้แต่คำเดียว หลังจากกลับจากวัด พระจันทร์ก็เก็บตัวเงียบอยู่ในห้องนอน ปกติเวลากลางวัน ทุกคนมักจะรวมตัวกันฟังวิทยุอยู่นอกชาน ไม่ก็แยกย้ายกันไปทำงานตามหน้าที่ เธอจึงฉวยโอกาสนี้ใช้เวลาส่วนตัวคิดว่าจะทำอย่างไรกับชีวิตต่อไป เด็กสาวเคยมีความคิดแผลงๆว่าอยากลองจมน้ำดูสักครั้ง เผื่อวิญญาณจะออกจากร่างอีก แต่ก็ไม่ได้ลองทำ เพราะไม่มีอะไรมารับประกันได้ว่าจะไม่ตายเปล่า สุดท้ายเลยต้องยอมรับความจริงว่าคงติดอยู่ในร่างนี้ตลอดกาล การต้องทนอยู่ในโลกที่ไม่คุ้นเคย มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน พระจันทร์คิดถึงเพื่อนรักสองคนจับจิต ป่านนี้ปิยนุชกับรสรินจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ จะบาดเจ็บจากอุบัติเหตุไหม หากไม่เป็นไร แล้วจะรับได้หรือเปล่า ที่เธอเปลี่ยนเป็นอีกคน หรืออาจจะตายไปแล้ว ใบหน้าเปื้อนน้ำตาของเพื่อนทั้งสอง ลอยมาอยู่ตรงหน้าพระจันทร์ ปิยนุชคงร้องไห้มากกว่าใคร เพราะเป็นคนอ่อนไหวง่าย รสรินเองก็น่าเป็นห่วงไม่ต่างกันนัก เด็กสาวขี้อายและมีโลกส่วนตัวสูงจึงแทบไม่มีเพื่อน ถ้าปล่อยให้ทำตามใจ คงเอาแต่เก็บตัวกลายเป็นคนไม่น่าคบไปจริงๆ ความกัดกลุ้มลุมเล้าพระจันทร์จนขอบตาร้อนเผา เด็กสาวชันเข่าขึ้นมากอด ปล่อยความคิดฟุ้งซ่านให้เตลิดออกเต็มที่ เพราะอ่อนล้าเกินกว่าจะห้ามตัวเองไหว ที่จริงแล้ว พระจันทร์ไม่ใช่คนเข้มแข็งอย่างที่ทุกคนเข้าใจ เธอเปราะบางยิ่งกว่าปรียนุช หวาดกลัวโลกใบนี้มากกว่ารสริน แต่ที่ยังยิ้มอยู่ได้ เพราะทิฐิเป็นตัวผลักดัน พระจันทร์เป็นเด็กกำพร้า ใครมองมาก็ให้ความสงสารเวทนา เด็กสาวปฏิเสธไม่ได้ว่าอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ เพราะความเวทนานี้ กระนั้นในใจก็ยังร่ำร้องอยู่เสมอ ว่าเธอเองก็อยากมีศักดิ์ศรี ไม่อยากให้ใครมองว่าน่าสงสารมากไปกว่านี้อีกแล้ว ด้วยเหตุนี้ก็เลยต้องฝืนยืนหยัดทำเป็นเข้มแข็ง คอยปกป้องคนอื่น ทั้งที่ตัวตนจริงๆอ่อนแอ ปรียนุชกับรสรินต่างถูกหลอกให้หลงเชื่อว่าต้องพึ่งพาเธอ แต่ความจริงแล้วพระจันทร์ต่างหากที่ขาดเพื่อนไม่ได้ พอไม่มีเพื่อนทั้งสอง เด็กสาวก็ปราศจากหลักยึด เหมือนถูกปล่อยให้ลอยเคว้งอยู่ในความมืด ความอ้างว้างกระตุ้นให้ต่อมน้ำตาเปิดออก แล้วน้ำใสๆก็ไหลทะลัก พระจันทร์ซบหน้าลงกับฝ่ามือ แล้วปล่อยโฮออกมาเต็มที่จนสาแก่ใจ เสียงร้องของพระจันทร์ดังลั่นบ้าน ผู้จีบที่บังเอิญอยู่แถวนั้นจึงขึ้นมาดู เด็กสาวตกใจไม่น้อยที่เห็นน้องร้องไห้เสียงดัง เป็นอะไรไปหนูจันทร์ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ยังไม่ทันได้สังเกตว่าเกิดอะไรขึ้น ร่างเล็กๆของเด็กน้อยก็โผล่เข้ามากอดเธอแน่น แม้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผู้จีบก็ลูบหลังเด็กหญิงและปลอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน พี่อยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะหนูจัน พี่จะปกป้องหนูเอง นิ่งเสียเถอะ คำพูดที่แสนอ่อนโยนและจริงใจนี้ กระตุ้นให้น้ำตายิ่งไหลหนัก เพราะรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองไม่ใช่เด็กน้อยที่ผู้จีบให้ความเอ็นดู พระจันทร์แหกปากร้องไห้จ้า ยังควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่ผู้จีบก็ไม่แสดงท่าทีรำคาญออกมาเลย เด็กสาวให้สัญญากับตัวเองตั้งแต่วันที่ปล่อยปละละเลยน้อง จนตกน้ำแล้วว่า ต่อไปจะเป็นพี่ที่ดี ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะไม่มีวันทิ้งน้องอย่างเด็ดขาด พระจันทร์ร้องไห้ไม่หยุดอยู่เกือบหนึ่งชั่วโมงเต็ม เสียงร้องของเธอเรียกใครต่อใครให้เข้ามาดูมากมาย ผู้ใหญ่ซักถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอก็ไม่ใส่ใจจะตอบ พระจันทร์ร้องไห้จนหมดแรงเปล่งเสียง ร้องจนน้ำตาเหือดไปไม่ไหลออกมาอีก แม้จะแสบร้อนในตาไปหมด แต่การร้องไห้ก็ช่วยสลายความเครียดที่สะสมมานาน และทำให้ห้วงความคิดกระจ่างขึ้น พระจันทร์ตัดสินใจได้ในที่สุด ว่าจะไม่ยอมให้โชคชะตากลั่นแกล้งอีกต่อไป ถึงจะต้องติดอยู่ที่นี่ เธอก็จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง จะไม่กังวลเกี่ยวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงอีก นับว่ายังโชคดีที่เด็กสาวหยุดร้องไห้ทันก่อนที่จะมีการตามหมอผีมาอีกหน ครั้งนี้เลยเจอแค่น้ำมนต์ที่นางสมใจได้จากหลวงตามาเมื่อเช้าพรมลงบนตัว แจ่มจันทร์ผีเข้าผีออกอย่างนี้ไม่ไหวนะคะคุณป้า คงต้องหาทางทำอะไรสักอย่างแล้ว ไม่อย่างนั้นอีฉันก็ไม่กล้าอยู่ด้วยละค่ะ ว่านกระซิบกระซาบ เด็กมันร้องไห้เพราะฝันร้ายมากกว่า เอ็งก็คิดมากเกินไป นางสมใจเหลียวมาทางหลานสาว แล้วถามอย่างมีเมตตา ฝันไม่ดีใช่ไหมลูก พระจันทร์พยักหน้ารับทันที เพราะต้องการเปิดประเด็นขึ้นมาอยู่แล้ว ถ้าใช่แล้วทำไมคุณป้าเอาน้ำมนต์พรมล่ะคะ เอาไว้ไล่ฝันร้ายไง เอ็งไม่รู้เรื่องอะไรอย่ามาพูด ว่านหงอไปทันที รู้กันอยู่ว่านางสมใจนั้นดุแค่ไหน ปกติแกจะไม่พูดอะไรมากก็จริง แต่อย่าให้ด่าเชียว แสบถึงทรวงไม่พอ สามวันสามคืนก็ไม่หายระคายหู พระจันทร์รอให้ทุกคนเงียบ แล้วจึงค่อยพูดสิ่งที่เตรียมเอาไว้ออกมา หนูฝันว่ายายคนที่พาหนูไปกลับมาหาจ้ะ พูดได้เท่านี้ ว่านก็กระโดดไปกอดนางสมใจในทันที นั่นไงคะคุณป้า ดิฉันบอกแล้วว่าผี จริงๆหรือหนูจันทร์ แล้วยายคนนั้นพูดอะไรบ้าง เขาทำอะไรหนูหรือเปล่า พุทธจีบที่นั่งอยู่ข้างกันรีบถาม ยายบอกจะพาหนูไปให้ได้ แต่อยู่ๆก็มีหลวงตารูปหนึ่งมาห้ามไว้ แล้วไล่ยายไป หลวงตาบอกหนูจันว่าถ้าไม่อยากให้วิญญาณร้ายมายุ่งอีก ก็ต้องเปลี่ยนชื่อ อีผีเวรนี่มันยังไม่เลิกยุ่งเกี่ยวกับหลานข้าอีกหรือนี่ มันน่าสาปแช่งให้ยมบาลมาลากคอไปลงนรกนัก นางสมใจเอ่ยอย่างโมโห ครั้งนี้ก็ไม่มีใครคิดอีกเหมือนเคยว่าพระจันทร์โกหก พอถูกถามว่าหลวงตาที่เห็นมีหน้าตาอย่างไร เธอก็เลยบอกไปมั่วๆ บังเอิญว่าลักษณะไปตรงกับหลวงตาที่นางสมใจเคารพนับถือ หลวงตาท่านมรณภาพไปนานแล้ว นางสมใจเลยยิ่งเชื่อว่าท่านมาคุ้มครองหลานตามที่เคยอธิษฐานขอพรไว้ พรุ่งนี้เราไปวัดกันอีกนะลูก ป้าจะให้หลวงพ่อท่านตั้งชื่อใหม่ให้ ไม่ต้องหรอกค่ะคุณป้า เพราะหลวงตาในฝันท่านตั้งให้แล้ว ท่านตั้งว่าอะไรจ๊ะ พุทธจีบถาม พระจันทร์ค่ะ ชื่อผีที่มาสิงก่อนหน้านี้นี่ ว่านอุทาน ใช่จริงๆด้วย นางสมใจพึมพำ แกเงียบไปอึดใจ เพื่อหาเหตุผลว่าทำไมเป็นชื่อนี้ พระจันทร์เตรียมคำชี้แจงไว้อีกเหมือนกัน แต่ไม่จำเป็นต้องอธิบาย เพราะวาดร้องอ๋อขึ้นมาก่อน หลวงพ่อท่านตั้งแบบนั้น เพื่อแก้เคล็ดแน่เลยค่ะคุณป้า ตอนอยู่บ้านนอกว่านเคยได้ยินมาว่า ถ้าผีมันจะเอาคนไป ก็ตั้งชื่อใหม่เป็นหมูหมากาไก่ซะ หลอกให้ผีมันสับสน หลวงตาตั้งให้แบบนี้ เพราะต้องการให้ผีงงแน่ๆ แล้วทุกคนก็คล้อยตามว่านอย่างไม่มีข้อโต้แย้ง พระจันทร์จึงได้กลับมาใช้ชื่อเดิมสมความปรารถนา เด็กสาวคิดอย่างมุ่งมั่นว่า ต่อแต่นี้จะใช้ชีวิตใหม่ในฐานะของพระจันทร์ โดยไม่หวั่นต่อโชคชะตา จบ บทที่หก